อ๋อขออนุญาตรับโทรศัพท์สักครู่นะครับ เออขอโทษนะครับที่ให้รอนะครับ อย่างที่บอกนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ โฟร์ คันนี้เป็นคันสุดท้ายในศูนย์เราเลยนะครับ และ
เออผมว่าผมตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้ครับ
จริงเหรอครับ
จริงสิครับ แต่ว่าพวกผมจะขอตัดสินใจกันอีกทีนะครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะเรียกพี่เข้าไปคุยที่สำนักงานขายนะครับ
เออได้เลยครับได้เลยครับขอบคุณมากนะครับเออเดี๋ยวยังไงผมไปรอลูกค้าที่สำนักงานขายเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
โอ้
เดลไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะโชคดีได้เงินเยอะขนาดเนี้ย
นั่นดิบิวผมว่าถ้าเรามีเงินเยอะขนาดนี้นะเราซื้อรถหรูคันนี้ได้แน่นอน
นั่นสิถ้างั้นเราเอาเงินเนี่ยซื้อรถเลยดีกว่า
ดี
อุ้ย
ยังไงดีครับคุณลูกค้าตัดสินใจซื้อรถวันนี้เลยไหมครับ
ก็ใช่น่ะสินะแล้วฉันเนี่ยก็จ่ายเงินสดด้วยนะ
จ่ายเงินสดได้เหรอครับครับเอ่อถ้างั้นเดี๋ยวผมจะรีบดำเนินการเรื่องเอกสารให้เรียบร้อยเลยนะครับแต่ตอนนี้รบกวนขอบัตรประชาชนลูกค้าหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ อ่า อ่า นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้ายังไงเนี่ยผมต้องขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะครับที่ออกรถกับผมมาแถมเป็นตัวท็อปซะด้วยวันนี้ถือเป็นวันดีนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่งมาทำงานวันแรกด้วยครับ
อืมเหรอคะยินดีด้วยนะคะแล้วไหนกุญแจรถอะคะ
เอ้าผมลืมเลยขอโทษด้วยครับ นี่ครับกุญแจรถลูกค้าครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณจะทำอะไรเนี่ยก็ทำไปเถอะค่ะเดี๋ยวฉันไปเอง
อ๋อนะครับขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับขอบคุณอีกครั้งครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
ขอตัวนะครับ
เดวไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเราจะได้รถหรูคันนี้มาแบบฟรีๆอ่ะ
นั่นดิบิวแต่พี่ว่าตอนนี้เรารีบไปกันเถอะ
งั้นช่วยกันเก็บโบกันดีกว่า
พ่อ นี่พ่อจะเซอร์ไพรส์อะไรป๊อปอะคะ ปิดตาป๊อปขนาดเนี้ย ป๊อปตื่นเต้นนะคะเนี่ย
ถึงแล้วจ้ะลูก เดี๋ยวพ่อแกะผ้าปิดตาลูกนะ
พ่อพาหนูมาที่นี่ทำไมอะคะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมันยังจอดอยู่ตรงนี้นี่วะ ตั้งออกมานี่ดิเร็ว
ครับเสี่ย
แกไปตามไอ้พนักงานขายรถมาทีสิไป
ครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้าครับมีอะไรรับใช้เหรอครับ
แกยังมีหน้ามาถามฉันเลยว่ามีอะไร ฮะฉันอยากรู้ว่าไอ้รถที่จอดอยู่ตรงเนี้ยมันหายไปไหนแกรู้ไหมฉันซื้อรถคันนี้ให้กับลูกสาวฉันในวันครบรอบยี่สิบห้าปีของเขาแล้วตอนนี้มันหายไปไหนแกตอบฉันมาสิว่ามันหายไปได้ไง
เออ คุณลูกค้าครับผมขอโทษครับเออผมไม่รู้ครับว่าว่ารถคันนี้มีเจ้าของแล้วครับผมขอโทษครับผมไม่รู้จริงๆครับ คือผมเพิ่งขายลูกค้าคนอื่นไปเมื่อสิบห้านาทีที่แล้วนี่เองครับ
แล้วแกขายไปได้ไงแกไม่รู้หรือว่าเนี่ยมันมีเจ้าของแล้ว
ผมผมไม่รู้จริงครับผมขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับผมขอโทษนะครับเออผมเพิ่งมาทำงานวันแรกครับไม่มีใครบอกเลยผมเลยครับผมขอโทษครับ
ไรพวกนั้นน่ะมันซื้อไปได้ไงฮะ
อ๋อเขาเขาเอาเงินสดซื้อไปครับ
โอ้ยโง่เอ้ยเงินพวกนั้นน่ะมันเป็นเงินของฉันที่อยู่ในรถไว้
อ๋อ คุณลูกค้าครับผมขอโทษครับผมไม่รู้ครับคุณลูกค้าอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ ผมขอร้องนะครับอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ
ก็ได้ฉันจะไม่ทำอะไรแกแต่แกไปกับฉันไปตามรถฉันคืนมาไม่งั้นแกเจอดีแน่ ไป
ได้ครับ ได้ครับ
เอามันขึ้นรถ ลูกขึ้นรถ
นั่นมันฝันนี่คะ เดลคะเดี๋ยวจอดรถข้างหน้าเลยค่ะ
ได้ครับ
อ้าว ฝันไปจ่ายตลาดมาเหรอ
บิวฉันก็นึกว่าใคร
เป็นไง รถใหม่ฉันเองอะสวยปะนี่เพิ่งออกจากโชว์รูมเลยนะ
โอ้โห นี่มันรถรุ่นใหม่เลยนะบิว ฉันเหมือนเห็นจอดขายอยู่ที่โชว์รูมรถ บี เอส ซี อะ แต่เห็น ยายฝ้ายเพื่อนฉันที่ทำงานอยู่ที่นั่นบอกว่ารถคันนี้ถูกซื้อไปแล้วนี่ เห็นว่าเป็นมาเฟียคนนึงอ่ะเขาซื้อไปเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกสาว แถมมีเงินสดอยู่ในรถด้วยนะ เออบิว ฉันขอตัวก่อนนะ พอดีฉันต้องรีบไปทำกับข้าวให้แม่
จ้ะ
บิวเราจะเอาไงดีอะถ้าเกิดรถคันนี้มันเป็นของมาเฟียคนนั้นจริงๆอะไม่หวังงานให้เราซวยแน่อะคุณ
นั่นน่ะดิดันเป็นโชว์รูมเดียวกันแถมในรถอ่ะยังมีเงินอีกแบบเนี้ยมันใช่แน่ๆเลยอ่ะทำไงดีอะเดล อุ้ยฉันกลัว ไงดีอะ
อ๋อ จะรู้ละงั้นเราจอดรถทิ้งไว้ตรงนี้แล้วเราก็แปะโน้ตเอาไว้บอกเขาว่าเราไม่ได้ตั้งใจขโมยดีไหม
ดีงั้นหากระดาษก่อนนะ
ได้ได้
มีไหมเนี่ยในกระเป๋าเนี่ย นี่นี่ไง
ใช่ไหม
นั่นไงครับสองคนนั้นที่ซื้อรถไปอ่ะ
ดี ขับรถไปดักหน้ามันเลย
บิว ผมว่าเรารีบไปกันเถอะ เฮ้ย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 ขับรถภาษาบ้าอะไรวะไม่คนเดินเหรอ เป็นไรไหมคุณ ฮะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรครับเนี่ยจับผมทำไมครับ
นี่ปล่อยแฟนฉันเดี๋ยวนี้นะ
เออ
<laughs> แกกล้าดีมากนะที่ขโมยรถและเงินของฉันไป <laughs> แกไม่รู้หรือว่ารถคันนี้มันมีเจ้าของ
ฮะเอ เฮียคะคือฉันไม่รู้อะค่ะว่ารถคันนี้เป็นรถของเฮียฉันขอโทษนะคะ
อ่ะอ่ะใช่ครับเฮียพอพอพวกผมรู้ว่าเป็นรถเฮียผมก็เอารถจอดไว้ตรงนี้เลยครับแล้วผมก็แปะโน้ตทิ้งไว้บอกเฮียว่าพวกผมไม่ได้ตั้งใจขโมยไปจริงๆนะครับเฮียผมไม่กล้าเอาไปคืนเฮียตรงๆอ่ะเพราะว่าผมกลัวเฮียครับ
แกไปดูซิว่ามันมีโน้ตที่เขียนไว้จริงไหมไป
ครับ ถ้างั้นขอกุญแจด้วยครับ
ได้ครับ
นี่ครับ
ก็ยังดีนะที่พวกแกยังมีจิตสำนึกแต่ยังไงฉันก็จะสอนบทเรียนสำหรับคนที่มันคิดจะขโมยรถของฉัน
เฮียทำอะไรครับ
พ่อคะ พ่ออย่าทำแบบนี้เลยนะคะ อีกอย่างวันนี้ก็วันเกิดหนูอ่ะ หนูไม่อยากให้มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นในวันเกิดหนูอะค่ะพ่อ
ก็ได้จ้ะ เพื่อเห็นแก่วันเกิดของลูกนะ
ขอบคุณนะคะพ่อ
เอาเป็นว่าเพื่อเห็นแก่ลูกฉันฉันจะไม่เอาเรื่องพวกแกสองคนแต่พวกแกต้องไปทำความสะอาดรถของฉันก่อน
อ๋อ ได้จ้ะได้จ้ะ
ได้ครับเฮียจัดการให้สะอาดเอี่ยมเลยครับ
ไปดิ ค่ะ
ครับครับ
เร็วที่
ส่วนนาย
ครับ
ตอนนี้ฉันก็ได้รถของฉันคืนแล้วนายก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอีกแล้ว
ครับเฮียได้ครับเฮียครับเออถ้างั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปอัปเดตเอกสารไปให้เฮียเลยนะครับส่วนเงินที่สองคนนั้นเอาไปอ่ะเดี๋ยวผมจะเอามาคืนให้นะครับ
อืม
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับลาก่อนครับเฮีย ลาก่อนครับคุณหนู
เออ มาดูสิ เฮียคะคือพวกฉันทำความสะอาดให้เฮียเรียบร้อยแล้วค่ะสะอาดหมดจดเลยถ้างั้นขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะไปสิ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พ่อขอโทษนะลูกที่ทำให้มันเกิดเรื่องวุ่นวายในวันเกิดของลูกเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ ป๊อปเข้าใจ แต่ถึงยังไงเนี่ย ป๊อปก็ขอบคุณนะคะ ที่พ่อซื้อรถคันนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้หนู
ไม่เป็นไรพ่อเต็มใจพ่อรักลูกนะ
ป๊อปก็รักพ่อค่ะ
อันนี้ของขวัญ
ขอบคุณนะคะ
อืม อ่ะเติ้ง เดี๋ยวแกขับรถคันสีดำเนี่ยกลับบ้านไป
ครับผม
เดี๋ยวฉันจะกลับกับลูกฉัน มา
ไปดีกว่าค่ะพ่อ เดี๋ยวป๊อปจะพาพ่อกลับบ้าน แล้วก็ทำอาหารอร่อยๆให้กินนะคะ
ดีใจลูก
อิงฟ้าแกกินยันเช้าเลยเหรอเนี่ย งั้นนี่แกตามคนขับรถหรือยังอ่ะ
ฉันตามมาแล้ว เดี๋ยวมา แกกลับก่อนเลย
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
คนขับคนใหม่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่ครับคือ
เอ้ยไม่ต้องพูดมาก รีบพาฉันกลับเดี๋ยวนี้
งั้นฉันกลับก่อนนะ
อืม พี่โมเดลไปหาคนขับรถที่ไหนเนี่ย เกาหลีเกาหลี หล่อจริงเชียว
ครับผมไม่ใช่คนขับรถนะครับ คือผมเป็น
โอ้โอ้โอ้ ปวดหลังจัง ทำไมที่นอนมันแข็งแบบนี้เนี่ย นี่ ทำไมฉันใส่ชุดแบบนี้เนี่ย
ไอ้ไอ้คุณหยุด จะกรีดทำไมครับเดี๋ยวห้องอื่นก็ด่าเอาหรอก
แกเป็นใคร ไอ้ทุเรศ
ไอ้ไอ้คุณหยุดหยุด คุณนั่นแหละเมาไม่รู้เรื่องอ่ะบอกว่าผมเป็นคนขับรถอยู่นั่นแหละผมจะทิ้งไว้ก็ยังไงอยู่ก็เลยพากลับมาด้วยเนี่ย
แล้วเสื้อผ้าฉันล่ะ นายอยู่กับเสื้อผ้าฉันเหรอ
ก็คุณอ้วกอ่ะผมก็เลยเปลี่ยนให้
แน่นะ
อืม
เดี๋ยวนะ งั้นก็
อืมฮึ
แก
ไอ้ไอ้คุณคุณ คุณ
ผมไม่รู้ว่ารถคุณคันไหนอ่ะ ก็เลยพากลับแท็กซี่อ่ะ คุณไปเอาเองก็แล้วกันนะ
อืม
อิงฟ้า ทำไมเพิ่งเข้าบ้าน หนูไปเที่ยวอีกแล้วใช่ไหม
สวยแล้ว
ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ฮะ
พี่ฟังก่อนนะ
ไม่ต้องพูดแล้วพี่ทนฟังแกมานานแล้วอิงฟ้า
คือ
แกทำตัวเหลวไหลมากแกรู้ตัวปะฮะ แกหนีเที่ยว แกแอบไปมีเรื่องแล้วแกโคตรเอาแต่ใจเลยพี่ก็ทนได้ แต่ แต่แกไปนอนกับผู้ชายแบบนี้พี่รับไม่ได้
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณ
นายหุบปากไปเลยถ้านายไม่อยากเจ็บตัวด้วย
ก็แล้วแต่เหอะก็บอกว่าไม่มีอะไรรำคาญแล้วนะ
เออได้ ทำผิดแต่ยังทำเป็นปากเก่งอีกนะ แกคงไม่ได้รับบทลงโทษอะไรสักนิดในชีวิตเลยสินะอิงฟ้า ใช่ นั่นที่พี่จะเป็นคนให้บทเรียนแกเอง
พี่จะทำอะไร
ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นว่าเมื่อคืนพวกแกสองคนจะทำอะไรกัน แต่แก ต้องรับผิดชอบน้องสาวฉัน
คุณ รับผิดชอบอะไรคุณ ก็บอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ทำอะไร
แกจะไม่รับก็ได้ แต่ว่าฉันสามารถเล่นงานแกและครอบครัวแกได้สบายเลย ถือว่าดวงซวยหน่อยแล้วกันที่มาเจอน้องสาวฉันนะ
อย่ามาตลกพี่เดล
ฉันจะรายงานพ่อว่าแกทำอะไร รับรองนะแกไม่ได้คบกับไอ้หมอนี่แน่
แล้วทำไมผมต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยอ่ะ
เอ้า ก็ฉันกลัวแกเนี่ยปากโป้งในครอบครัวฉันไง
เพี้ยนทั้งพี่ทั้งน้อง
เฮ้ยได้ยินนะเว้ยนี่ แกจะเป็นอิสระได้เนี่ยก็ต่อเมื่อน้องสาวฉันไม่ท้อง ต่อให้แกจะบอกอะไรกับฉันเนี่ยฉันก็ไม่เชื่อแกหรอก
โอ๊ย จะทำอะไรก็ทำแล้วแต่พี่เหอะฉันบอกเลยนะฉันไม่คบกับหมอนี่แน่นอนจำไว้
พูดอย่างกับฉันอยากคบด้วยตายแหละ
เฮ้ย น้องแกเนี่ยเชื่อสนิทเลยว่ะ
สมควรแล้วมันแสบเลยนะต้องโดนแบบนี้แหละ
ช่วงนี้ไม่เห็นแกไปเที่ยวไหนเลยวะ
ก็ ช่วงนี้มีภาระหน่อยวะ
ภาระอะไรวะ
นู่นไงภาระฉัน
ใครวะ
ก็นั่นแหละภาระฉัน อิงฟ้าน้องสาวฉันไง
ไม่เห็นรู้เลยว่าแกมีน้องสาว
นี่ก็อย่างที่แกรู้อะไอ พ่อแม่ฉันแยกทางกัน พ่อเลี้ยงอิงฟ้าส่วนแม่ก็เลี้ยงฉัน ทีนี้ยายน้องสาวฉันเนี่ยก็ต้องย้ายไปเรียนมหาลัยที่นี่แล้วก็ต้องอยู่กับฉันที่นี่ไง
แล้วภาระตรงไหนวะ น้องสาวก็โตแล้วนี่
โอ้นี่ไอ้แกไม่รู้อะไรซะแล้ว อิงฟ้านี่ตัวจี๊ดของตระกูลฉันเลยนะเนี่ยนี่เดี๋ยวจะบอกอะไรให้นะอิงฟ้าเนี่ยนะดื่มเก่งไม่พอนะเที่ยวเก่งนี่เอาแต่ใจไปที่หนึ่งเลยนะ หาเรื่องเก่ง ทีนี้เนี่ยฉันเลยต้องคอยดูไม่ให้อิงฟ้าเนี่ยออกไปเที่ยวไหน
งั้น ฉันขอจีบได้ปะ
อืม เดี๋ยวนะ เพราะฉันบอกแกว่าน้องสาวฉันขาเที่ยวเนี่ยแกจะจีบเลยเหรอเฮ้ย คิดอะไรไม่ดีป่ะวะ นี่ อย่าคิดอะไรลุ่มล่ามกับน้องสาวฉันเลยนะเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่เว้ยขน้องแกสเปคฉันเลยนะเว้ย นี่ ฉันจีบจริงๆนะไม่ได้เล่น ฉันเอาจริง
ไม่อะ
เอ้ย ทำเป็นพี่ห่วงน้องสาวไปได้นี่เพื่อนนะนี่ ถ้าไม่ไว้ใจเพื่อนแล้วแกจะไว้ใจใครวะ
ที่ฉันจะหมายถึงเนี่ยฉันจะหมายความว่า แก เอาน้องสาวฉันไม่อยู่หรอก
เอานา ขอลองดูก่อนนะ
เออก็ได้ก็ได้ นี่ แต่ฉันมีข้อแม้นะเว้ย แกห้ามบอกน้องสาวฉันว่า เราเป็นเพื่อนกันเด็ดขาด แล้วส่วนที่เหลือแกจะเข้าหาน้องสาวฉันยังไงเนี่ยก็เรื่องของแกละ
ทำไมวะ
เพราะฉันเนี่ย จะแกล้งมันเนี่ย เขี้ยวนะ
เออตามนั้น
โอเค อี
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ แกแน่ใจนะว่า แกไม่ได้ทำอะไรน้องสาวฉันนะ
เออ ฉันให้เกียรติน้องแก ไม่ใช่เพราะอิงฟ้าเป็นน้องสาวแกนะแต่เพราะว่าฉันชอบอิงฟ้าจริงๆ
อืมโอเค ได้ แกก็จะได้ทำคะแนนไปด้วยไง ฉันเนี่ยก็เปิดทางให้แกเข้าหาน้องสาวฉันส่วนฉันเนี่ยก็จะแก้มันต่อ <laughs>
ทำไม เห็นหน้าผมไม่ถึงขั้นต้องถอนหายใจเลยเหรอ
ฉันเซ็งพี่โมเดลนะสิ ไม่รู้ว่าจะจับเราอยู่ด้วยกันอีกนานแค่ไหน
ไม่อยากอยู่กับผมขนาดนั้นเลย
ใช่
หรือว่า คุณกลัวว่าใจตัวเองจะหวั่นไหว
ไม่มีทาง
จริงเหรอ
จริง
ไหนว่าไม่หวั่นไหวไง
เปล่าซะหน่อย
เฮ้ย ไอ้เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้อ่ะ จู่ๆน้องแกก็วิ่งเข้าไปอ้วกในห้องน้ำอ่ะ
พี่โมเดล หนูว่าหนูท้องอ่ะ
ฮะ ที่แกทำน้องสาวฉันท้องเหรอ หรือแกบอกว่าแกให้เกียรติน้องสาวฉันไงแกบอกว่าคืนนั้นไม่มีอะไรไงวะ
ก็ไม่มีจริงๆไง
โคตรทุเรศเลย ฉันอุตส่าห์ไว้ใจแกคิดว่าแกไม่เหมือนผู้ชายคนอื่น
เฮ้ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยเว้ย
ฉันไม่น่าเป็นเพื่อนกับแกเลยไอ้ ปุ๋ย
พอได้แล้ว พอแค่นี้แหละ หนูไม่ได้ท้อง
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ อิงฟ้า เล่นอะไรเนี่ย
พี่ทั้งสองคนนั่นแหละ เล่นอะไรกัน พี่เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ไอ้ <laughs>
หน่อย ทำงานกันเป็นทีมเลยนะ ดี เดี๋ยวเจออิงฟ้าจัดให้ คิดจะเล่นกับคุณหนูอิงฟ้าต้องรอบคอบกว่านี้ พี่ก็รู้นี่ว่าหนูมันเป็นใหญ่ตัวแสบ
เออเออเออ พี่ยอมแพ้
ยอมแพ้แบบนี้พี่ต้องเป็นทาสหนูสามเดือน
ฮะแต่ สามเดือนเลยเหรออิงฟ้ามันไม่เกินไปเหรอ
หรือจะให้หนูฟ้องพ่อกับแม่ว่าพี่แกล้งอะไรหนูพี่อาจจะโดนยึดรถยึดบัตรเครดิตด้วยไหมล่ะ
อุ้ยเออเออ สามเดือนก็สามเดือน
เริ่มจากไปจองบัตรคอนเสิร์ตให้หนูกับเพื่อนห้าใบเดี๋ยวนี้ปฏิบัติ
เฮ้ย โอเคครับ
ส่วนพี่ จะจีบผู้หญิง ต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ ผู้หญิงที่พี่จะจีบดันไม่ธรรมดานี่ดิ พี่ขอโทษนะ ที่เข้าหาหนูแบบนี้อ่ะ
ยกโทษให้ดีไหมนะ
นะนะนะขอโทษนะตั้งแต่วันนี้ไป พี่จะจีบอิงฟ้าแบบจริงใจไม่เล่นแบบนี้อีก พี่ชอบอิงฟ้าจริงๆนะ แล้ว หนูชอบพี่บ้างไหม
ก็ยังไม่ได้บอกเลยนี่ว่าไม่ได้ชอบ
เดี๋ยวก่อน